พุทธังภะคะวัน ลังอภิวาเทมิ ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังโฆปนะ
ภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ
พุทธวาระ
ภะวะตาภิคุณาภิยุโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตังกัมมรังวสุโร วันทามหังกัมมะระนังศิรสาชิเนตัง พุทโธโยสัพพปาปินังสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานาวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิดาโสวะพุทโธเมสามิติสโร พุทโธทุกขาสถาตาจาวิทาตาจาริตัสเม พุทธัสสะหังนิยาเตมิสาริรังชีวิตังกิลัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโภทิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะวัจยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนยะยังบุญญาปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงกัสสเตชะสา
กายนะวาจานะเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมยา พุทโธปฏิคันหาตุยยันตังกาลันตเรสังวริตุงพุทเท
ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ
สวากขา
อิคุณโยภาวะเสนะเสโย โยมัคคะปะปะปริยัติวิโมกขเปโต ธัมโมกุโลกปตนาตถาธิธาริ วันดามหังตมหะตังวรธัมมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมาสาหัสมิตาโสวะธัมโมเมสามิติสโร ธัมโมทุกขาสทาตาจาวิทาตาจานิตัสเม ธัมมาสาหังวิยาเตมิสารีรังชีวิตังจิรัง วันตันโตหังจริสามิธัมมเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังบุญญังปัสสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสะเตชะสา
กายเนวาจายโยเจตสวาธัมเมกุกมังปะกตังกยยังธัมโมปฏิคันหาตุยยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธรรมเม
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิรังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ
สัทธัมมโต
สุปฏิปฏิคุณ ภิยุโต โยทัพพิโตอริยปุคลสังฆเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายติโต วันทามหังธรรมนิยานัคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานิยังสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสะหัสมิดาโสวะสังโฆเมสามิติสโร สังโฆทุกขาสกาตาจาวิทาตาจานิตัสเม สังฆัสสะหังนิยาเทมิสารีรังชีวิตันติตังวันทันโตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง นาทีเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะวัจยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา สาเพติอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสา
กายเนะวาจายะเจตสวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุติยตังกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค
ยังจีวรังปริพุตัง ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสัมมาตัสสะวะตาตาปะสิริสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาตนาทัง อาชมยาปัจเวทิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต โสเทวะตวายานามาตายามัณนายานาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตติปิยายาปนายาวิหิสุปรติยาพรหมจริยานุกาหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวัจจเวทนังอุปาเรสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภะสุวิหารโรจาติ อาชมยาปัจจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวะเทวสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมกัสสะวัตตะปะสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะกุตุอริสยาวิโนทนังปริสลานา มัทัง อาชมยาปัจจเวคิตวายโยคิลานะปัจจยเภสัชชะปริคาโรปริพุโต โส ยาวะเดวะอุปันนานังเวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัชชะปรมัตตายาติ
นะทางจบจบข้างนี้
นิรุโธโหมิอาเวโรโหมิอาพยาปัชโชโหมิอานิโกโหมิสุขีอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาอเวราหุนตุสัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาหุนตุสัพเพสัตตาอนิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตากัมมสัตตากัมมทายาตากัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสันนายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวะปะปะกังวะตัสสะทายาตาภวิสันติ
เอา เอาแต่สาธุจ้ะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัสสมิง
อาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมะ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมะ อิมัสสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมะ
แล้วแค่ออก อาจาริโยเม
ภันเตโหหิ อาย
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริ
โยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายวัชชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายวัชชามิ อาจาริโยเมภันเตโหหิ อายสมะโตนิสายวัชชามิ สาธุภันเต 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 อาจารเกลานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจารเกลานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร อาจารเกลานิเทโร ไมหังภาโร อาหัมปิเทระสะภาโร
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเทเร
ปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนภันเต
กัมมังทิตวาสัพพะสัพพะนัสติโสมังโลกังโลกาเสติปาโมโสปะตันตินา ยาตะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปัจจุยติโสมังโลกังปะกาเสตินะปะโสปะตันตินา อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขาภะลัง อืมแค่แค่แค่ เราต้อง กลับเลย ไหวแล้ว